สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้ ชมวิวสองข้างทาง อันกำลังเดินทางไปตีปิงปองพี่น้อง ใช้เวลาขับรถก็ประมาณ สิบ นาทีนี่เลยค่ะ อันนี้ยังเป็นเขตเมืองอยู่นะคะ เป็นเขตชานเมืองเนาะ พื้นที่ของวูลองกองเชลฮาร์เบอร์ ห่างจากซิดนีย์ก็ชั่วโมงกว่าค่ะ อันนี้ขนาดว่าในเมืองเพิ่นเลยค่ะ ป่าไม้ยังคงสภาพเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ แทบแยกไม่ออกระหว่างเขตเมืองกับเขตป่า พื้นที่ป่าเขาก็ยังคงอนุรักษ์เอาไว้ อันนี้เข้าสู่ถนนมอเตอร์เวย์ ฝั่งพื้นที่ที่เห็นก็จะเป็นเขตฟาร์มจะเป็นเนินขนาดย่อมแบบนี้ค่ะ ว่าย่อมก็บ่เป็นย่อมเลยค่ะ ก็สูงอยู่ แต่ไม่ใช่ถึงถึงขั้นที่เป็นภูเขาเนาะ เป็นเนิน เนินเขาขนาดย่อม โดยสภาพภูมิประเทศของออสเตรเลียก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนินน้อยใหญ่สลับกันไปข้างหน้าก็จะเป็นภูเขา เป็นภูเขาอีหลีนะคะขนาดว่าเขต เขตเมืองนะคะ เมือง อ่า ที่ ที่ไปตีปิงปองก็อยู่ในเขต แอลเบียนปาร์ค เป็นชื่อเมืองนะคะ เมืองนี้ก็จะมีสนามบิน เนี่ยค่ะ ความสวยงามของภูมิประเทศ จะมีเนินขนาดย่อมน้อยใหญ่สลับกันไป ต้นไม้ก็จะยังคงธรรมชาติ ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่จังสี่นะคะ พี่น้องคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ การขับรถจากบ้านมาที่ตีปิงปอง เป็น เป็นการออกกำลังกายของคนการตีปิงปองนะคะ ของคนที่วัยเกษียณของที่นี่นะคะ ส่วนมากเลยน้อยครั้งที่จะมี มีเด็กวัยรุ่นมาตีปิงปอง ส่วนมากก็จะเป็นวัยผู้ อั่น สูงวัยคือดิฉันนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเกษียณอายุแล้วเพิ่นก็มาออกกำลังกาย มีหมู่มีพวกจั่งซี้นะ อันนี้ก่อนที่จะถึงห้างทำพอดีตัดคลิปสลับไปสลับมา ห้างที่นี่ก็จะเป็นหลายๆห้างอยู่ อยู่ที่เดียวกันนะคะ ห้างใหญ่มาก พื้นที่ใหญ่ พื้นที่กว้างใหญ่ คลิปนี้ก็ให้ชมวิวสวยๆค่ะ